สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันในงานเปิดตัวแบรนด์ Xpeng ใหม่นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าที่นำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ โดยวันนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวแบรนด์พร้อมกับเปิดรถรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ Xpeng G G6 นะครับ ซึ่งเปิดทำตลาดในบ้านเรา สอง รุ่นด้วยกันนะครับ โดยราคานะครับอยู่ที่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนในรุ่นท็อปนะครับที่เป็น Long Range นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยตัวรถนะครับก็จะมีสมรรถนะและก็คุณสมบัติเด่นอะไรบ้างนั้นนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่บูธ Xpeng นะครับ ซึ่งวันนี้เขามีการเปิดตัวเจ้า G G6 นะครับ คันนี้นะครับเป็น Standard Range คันนู้นเป็น Long Range นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับว่ารถ Xpeng นั้นจะมีความสวยงามแค่ไหนนะครับ ตัวนู้นครับสีส้มนะครับ ที่เป็นสีขายเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าค่อนข้างสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับอ่าคันนี้สีดำก็ดูคมเข้มนะครับ ด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างโค้งมนนะนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าตัวรถเขานะครับ เน้นความโค้งมนนะอ่าดูก็มีความเป็นเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆกันนะ ผมว่าเดี๋ยวนี้รถออกแบบไม่ได้มีความฉีกเท่าไหร่เลยนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ เอส ยู วี ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะก็จะมีความแปลกใหม่นะ ตัวนี้เป็นเส้นยาวเนี่ยนี่ไฟหน้าอยู่นี่นะครับ ไฟหน้าอยู่นี่นะครับ ไฟหน้าอยู่นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นเส้นไฟเหมือนไฟ daytime อะไรประมาณนั้นนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยสี่จุดนะครับอ่านะด้านข้างก็ถือว่าดูใหญ่โตพอประมาณเลยนะ ด้วยรูปทรงที่เขาโค้งตัดไปด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เป็นไฟท้ายเส้นยาวเหมือนกัน รถไฟฟ้าสมัยนี้จะเป็นประมาณนี้นะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับครับอ่ามีมือจับเปิดอย่างนี้นะ กดเข้าไปตรงนี้ มือจับกดนี้แล้วเด้งนี้เปิดมาปึ๊บนี่นะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็น Standard Range นะครับ ก็เป็นภายในดำนะครับพวงมาลัยแบบสองก้านนะครับ เบาะภายในก็ดูล้ำๆนะ รูปทรงนะครับ ดูรูปทรงสวยงามดูนะครับ หน้าจงหน้าจอใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนะครับเป็นหลังคากระจกนะครับ นี่หลังคากระจกนะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามารถชาร์จได้สองเครื่องเลยโทรศัพท์นะครับพวงมาลัยแบบสองก้านนะ นี่หน้าจอตรงนี้ก็ค่อนข้างเล็กหน่อยนะ ผมว่านะ ค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ อืมค่อนข้างเล็กหน่อย แต่ก็แสดงผลข้อมูลได้โอเคอยู่นะครับ ต้องบอกเลยนะเข้าไปนั่งข้างในตัวเบาะเนี่ยเนื้อเนื้อตัวเบาะเนี่ยนุ่มสบายอยู่นะนะครับแล้วก็ เวลาเรานั่งเนี่ยคอนโซลตัวนี้เขาจะเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแบ่งแยกกันไปเลยระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารเนี่ย เนี่ยคอนโซลเนี่ยนะคอนโซลนี้จะจะแยกไปเลยนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของเก็บของได้อีกด้วยนะครับด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับด้านหลังนะนี่นะครับ ด้านหลังนี่นะครับตามออกมานั่งปึ๊บ ค่อนข้างกว้างนะ นะครับตรงพื้นเนี่ยนี่พื้นเนี่ย ตรงเป็นพื้นแบบเรียบนะครับทำให้รถดูมีพื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น การสอดขาเข้าไปด้านใต้ด้านใต้เนี่ยไม่ไม่สะดุดไม่ติดอะไรนะครับทำให้เราเพิ่มอิริยาบถในการนั่งนะเวลานั่งโดยสารน่ะถ้านั่งอยู่แค่นี้ นานๆก็จะเมื่อยได้แต่ถ้าเรายืดขาไปได้ข้างหน้าเนี่ยโดยไม่ติดอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะแต่อาจจะแคบๆหน่อยนะนะครับซึ่งหลายๆคันบางทีอ่ะยื่นเข้าไปข้างในอ่ะจะติดติดพวกการเก็บอุปกรณ์อะไรของเขาเนี่ยซึ่งซึ่งก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คันนะครับบรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้นะนี่นะครับมองจากภาย ห้องโดยสารด้านหลังนะเข้าไปข้างหน้านะครับนี่นะครับ อ่าหลังคาเป็นกระจกนะครับหลังคาเป็นกระจก ซึ่งก็ต้องบอกแหละครับว่า ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ายังไงก็มีความร้อน ส่องผ่านมาแน่นอนแต่จะมากจะน้อยก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะนะครับตัวเบาะเนี่ยเนื้อ เนื้อผิวสัมผัสเขาเนี่ยโอเคอยู่นะนะครับโอเคลื่นแล้วก็นุ่มมือดีนะครับนุ่มมือดีมีเนี่ยที่วางแบบ ตำแหน่งกำลังดีเลยนะครับอ่านะฮะมีที่วางก้งวางแก้วนะครับซึ่งเป็น อุปกรณ์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับด้านหลังก็มีช่ององช่องแอร์ให้นะครับก็ นะมีมาครบครันตัวรถกว้างขวางอยู่นะข้างในนะครับ แล้วงานดู ดูเนื้องานเนี่ยโอเคอยู่นะนะครับดูพรีเมียมอยู่นะเป็นวัสดุที่โอเคเลยนะครับเป็นวัสดุที่ดูดูดีนะครับดูดีมีราคานะครับสำหรับเจ้า G G6 อ่านี่สำหรับด้านหลังนะ นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้สะดวกสบายเป็นไฟฟ้านะปิดเปิดไฟฟ้านะครับ กว้างขวางเลยนะครับ นี่นะผมยื่นมือสุดๆเหมือนกันตัวเบาะนี้พับได้นะ สามารถกดพับราบไปได้นะครับแล้วก็มีตัววัสดุตรงนี้สลับปิดบังได้ด้วยนะครับนี่มาให้ใช้งานนะครับนี่นะครับ เออ นะ นี่นะครับตรงนี้เปิดมาก็สามารถเป็นหลุมลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับสามารถเก็บของ ในบางชิ้นส่วนได้อีกนะตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่า กว้างขวางใช้ได้นะครับกว้างขวางใช้ได้นะครับสำหรับเจ้า G G6 นี่นะครับคือจุดชาร์จของเขาปึ๊บอ่าเปิดมาเป็นแบบไฟฟ้านะนี่นะครับก็ ก็ไททูทั่วๆไปนะครับ อ่าฝาโปร่งฝาปิดดูดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าเปิดเปิดนี้ปึ๊บปิด นี่นะครับ โดย Xpeng G6 นะครับจะมีเลือกด้วยกัน สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่น Standard Range และรุ่น Long Range นะครับโดยทั้งหมดนะครับจะเป็นแบบมอเตอร์ขับหลังนะครับโดยรุ่น Standard Range นะครับจะมีกำลังม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับกับแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับศูนย์ถึงร้อยทำได้ภายในเวลาเพียง หกจุดหก วินาทีนะครับส่วนในรุ่น Long Range นะครับจะมาพร้อมกับ มอเตอร์นะครับที่มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับกับแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรพร้อมกับแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์นะครับที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับขับเคลื่อนล้อหลังเช่นกันนะครับศูนย์ถึงร้อยทำได้ภายในเวลาเพียงแค่ หกจุดสอง วินาที ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับหัวชาร์จเป็นแบบ Type ทู ซี ซี เอส Combo นะครับ ในแบบ ดี ซี นะครับรองรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะครับในรุ่น Standard Range นะครับและแบบ ดี ซี ในรุ่น Long Range นะครับจะรองรับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ โดยในการชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีนะครับ และในการชาร์จ ดี ซี Fast Charge นะครับ สิบ นาทีนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ครับก็ต้องบอกเลยนะว่าตัว Long Range กับตัว Standard ภายนอกแทบไม่ต่างกันเลยนะไม่ต่างกันเลยดีกว่าเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ระยะทางที่เขาวิ่งได้แค่นั้นเองก็คือแบตเตอรี่นะครับคือความจุแบตเตอรี่ที่สามารถทำให้รถนะเดินทางได้ไกลกว่ากันแค่นั้นเองนะครับส่วนภายนอกเนี่ยต่างกันที่สีสันนะคันนั้นนะสีส้มคันนี้สีดำสีขาวแล้วก็สีออกบรอนๆจากทางนู้นนะครับ ก็ สวยงามดูสปอร์ตแล้วก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับสำหรับเจ้า Xpeng G6 สำหรับด้านหน้านะครับที่เป็นพื้นที่ต่างๆ พวกชุดควบคุมมอเตอร์มอเตอร์รวมถึงระบบควบคุมของรถไฟฟ้านะครับก็อยู่ตอนใต้นี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือนี่ครับปิดเรียบหมดเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Xpeng แค่นั้นเองนะครับ คือเขาเน้นการใช้งานนะอย่างที่ผมบอกแล้วล่ะครับว่ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่นะไม่ได้ให้เราไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขามาก ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีโช้คมาให้เปิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปค้ำยันอะไรแบตรถทั่วๆไปละอย่างนี้นะครับเนื้องงเนื้องานก็ถือว่าโอเคนะ อ่านะครับ นี่นะครับก็คือฝาโปร่งหน้าออกจากแนวนี้นะ นี่นะครับ ไม่มีส่วนยื่นมาเลยนะน้อยมากนะครับเรียกว่าเนี่ย ดูนะครับ เนี่ย ก็คือจะเท่ากับตรงนี้ไปเลยตรงนี้จะเป็นเคสพลาสติกกันกระแทกต่างๆนะข้างในนี้จะแข็งๆเลยนะ อ่าน่าจะเป็นเหล็กละนะครับน่าจะเป็นเหล็กละนะครับก็คือราบไปเลยนะดูนะ ราบ อ่า เป็นเคสป้องกันใช้ได้เลยนะครับ มองจากด้านท้ายนะครับก็มีการปิดอย่างดีนะปิดอย่างดีนะครับก็เรียกว่า ข้างหน้ายันท้ายเนี่ยมีฝาปิดตลอดแนวเลยนะครับ เอ่อเก็บงานมาใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเจ้า Xpeng G6 เนี่ยตัวนี้ก็เป็นสีส้มนะ ก็สวยดีถ้าสะดุดตาดีแล้วก็รูปทรงเขาพอเจอสีเงี้ยเข้าไปถ้าวิ่งบนท้องถนนก็ถือว่าน่าจะมีความโดดเด่นนะในท้องถนนเลยเพราะว่าสีสดมากนะครับต้องตัดด้วยสีดำนะส่วนใหญ่นะเป็นการตัดด้วยสีดำนะครับสีดำ นะครับ ก็ทำให้ตัวรถได้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Xpeng G6 ครับ